แดงแล้วก็ไม่มีเนาะ
อันนี้มันไม่ตอบสนองผมก็ไม่ใช้แล้ว
อย่างนี้ก็ได้
แต่มันสูงเกินไง
ลงลงอีกนิดนึงก็ได้
งั้นก็ลวกจิ้มเครื่องในหมู
ลวกจิ้มเครื่องในหมู
ลองเอาหวีลองดูไหมล่ะ
ได้ล่ะ
เอาไหมเอ๊ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
acting เอาเดี๋ยวมันสิอิ่มบ่ acting แล้วขอสอบว่าท่านกินยำมันโลดเลยเว้ย
ลองดูก็ได้นะเอาหวีลองขึ้น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นายได้ปะล่ะพี่นายได้ก็ไม่เป็นไรเอ้ยเนี่ยของพี่นายได้อยู่แต่ของพี่นายเอียงๆนะไม่รู้
ลูกน้ำไม่ตรงอย่างมึงอ่ะ
ตรงอยู่พี่รู้ครับเออเอียงๆไป
ตรงตัวเซ็นเซอร์นี่ยังตรงเลยเนี่ย
แขนนาย
มันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่
อย่างนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวเขาดู
หาแฟนอย่าไปหาผัวขาวให้หาผัวดำแต่ของจังเด่น
เอา เอานะ
อ๋อนั่นค่ะ
อ่าอันนี้นี่เมนูอะไรเอเอเอนั่งนั่ง
ลวกจิ้มใส่ออน
นั่งปิดมาทางเออนิดนึงนิดนึง
มันก็
พี่หอยกินได้นะครับพี่
มากไป
เออ
ประมาณนี้ได้บ่จ้ะ
จังสีได้บ่ท่าน
เอออย่างนี้แหละสวย
แม่งลายต่อไปพี่
เอ่อเนี่ยก็
เขาเรียกอะไรนะ
ลวกจิ้มข้างในหมู
เออก็โชว์ด้วยไส้อ่อนไส้แก่อะไรอย่างเงี้ย
เครื่องในหมู
เดี๋ยวให้เลือก
ไส้อ่อนไส้
ใส่ออนใส่แจแล้วก็ปอดมาปอดแล้วก็
ยำไหมยำไหม
ม้าม
ได้อยู่
บังกูไหมบังกูไหมฮะ
ตับ ไตใส่หุ้น
ได้อยู่
ไม่บังนะ
โอ้นิดนึงพี่กล้องบังบังเต็มเลย
อืม
อ่าเงี้ย
เอาบัตรนะ
พี่นายถ่ายยังไงอะกล้องบังเลย
เออ
มันเลื่อนให้เลยอะ
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะ
ครับผม
เอาลำมาก่อน
ค่ะ
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกหยอก
photo เดี๋ยวนะมึงปรับ photo ไว้ใช่ไหมอ่ะ record action
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เจอกันอีกแล้วกับรายการแซ่บหลายสายแดกมื้อนี้กะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเก่าคือเก่าแหละเนาะ
แมนจ้า
ฮักไอ้บ่จะบ่ไปใส่นี่
ฮักตัวเนาะ
เฮ้ยหวานแนวนี้
มื้อนี้เฮาสิมาหยัง
มื้อนี้ขอเป็นเจ้าภาพเองพาลงทงลงทานี่ไปไปงานแต่งนี่สิพ่ออยู่ดอกแนวนี้เนาะ
แมนงานแต่งงานดองงานบุญจ้ะ
เออ